โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของซีอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็จะมาสอนรับเบ็ดอีเวนต์อันใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับสคริปต์ในวันนี้จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นะครับหน้าต่างสิบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับวิธีการย่อหน้าต่างสิบคือก็กดไปที่ปุ่มสีเขียวด้านบนมุมขวานะครับผมเพื่อเป็นการย่อหน้าต่างซิปนะครับซิปตัวนี้นะครับมีเมนูอะไรบ้างนะครับก็คือเป็น automatic การหาสมบัติอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็การประเมินอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกการวาร์ปไปยังเกาะต่างๆ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนของวิธีการฟาร์มนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่ Automatic Location นะครับผมก็เลือกในส่วนของเกาะที่ท่านผู้ชมจะฟาร์มได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เปิดนะครับในส่วนของ auto farm ได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะวาร์ปไปเกาะที่ท่านผู้ชมเลือกแล้วก็ทำการฟาร์มให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะก็ความไวในการฟาร์มถือว่าค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นการประเมินอัตโนมัตินะครับผมก่อนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปหาไอเทมที่ท่านผู้ชมต้องการจะประเมินก่อนนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมถือไอเทมนั้นไว้นะครับผมแล้วก็เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่หน้าเมนู Appraiser นะครับผมข้างล่างตรงนี้นะแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับนี่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าท่านผู้ชมจะใส่ค่าอะไรให้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแบบให้ปรับน้ำหนักด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็เปิด Auto Appraiser เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการประเมินให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมมันก็จะประเมินแบบนี้อัตโนมัติเลยนะครับผมมันก็จะประเมินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเจอค่าที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับนี่นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับอ่าในส่วนของการรับเบ็ดอัตโนมัตินะครับก็ก่อนแรกให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าเมนูแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับมันจะเจอช่องให้ใส่โค้ดแบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใส่โค้ดตามที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับผมนี่นะพอใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ในส่วนของเบ็ดใหม่นะครับก็คือเบ็ดอีเวนต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเข้าไปที่ในกระเป๋าเราเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นเบ็ดยังไงนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นเบ็ดสีทองประมาณนี้เลยนะครับจะมีชื่อว่าเบ็ด Event Horizon Road นั่นเองนะครับท่านผู้ชมค่าสถานะตามนี้เลยนะครับเบ็ดตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเวลาจำกัดในการได้รับนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบช้าเนี่ยนะครับก็อาจจะอดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมรีบใส่โค้ดแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ